บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบหก ตรงกับวันที่ สาม เดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาวกุณฑนันท์สมบัติทิพย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บท บทสวดที่สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทที่ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสานิปติตาโหนติภควันตังทัสเนยภิกขุสังคัญจา อัตโคจาตุนังสุทาวาสกายกานังเทวนังเอตทะโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสเนยภิกขุสังฆัญจายานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกาเมยมะ อุปสังกามิตวะภควโตสัติเกปเจกคาถาภเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภรวาปุริสุสัมมิชิตังวาพหังปัสสารยะปัสสาริตังวาพหังสัมมินเจยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสัตติเกอิมังคาถางภาสี มหาสามโยปวานัสมิงเทวกายาสัมมาคาตาอาคาตัมหาอิมังธรรมะสามยังทักขิตาเยวะอปราจิสสังคติอัตโกอปราเทวตาภควโตสัตติเกอิมังคาถางภาสี ตัตระภิกขโวสมาทหังสุติตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารเทวะเนตานิกาเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสัตติเกมังคาถากปาสีเชตวะคีรังเชตวะปริคังอินทกีรังโอหัสสามเมชาเตจรันติสุธาวิมลา จักขุมตาสุตันตาสุสุนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสัตติเกมังคาถากภาสีเยกจิพุทธังสรณังกตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปฏิปูเรสติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตเสเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนยาภิกขุสังคัญญาเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาเหสุเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสัตติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิเขสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ ตังสุนาถาสาตุกังมานาเสกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกมานุกัสสามิยถาภูมาตัทสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหวัสนีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตามานัสสาสุตาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอมาติสัทธาสาวเกสัสเนอเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยนังอมนุสานัทัสสนัง อเปเกสัตมัทธขุงสหัสสากทัสสะตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาหุงตันสะสัพพังอภิญญายาวาวกิตวานัจจคุมา ตโตอมติสัทธาสาวเกสาสเนยเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขวเยวหังกิตอิสามิ คิราหิอนุปุปโสตัสสะสหสาย วะยะขาภูมากาเปรวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนังสัสหาสาเหมวตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง สาธาคิราติสหสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง อิเจเตโสราชสาสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนาสามิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันมันโตสัจโนโมทมานะอภิกาโมภิกขุนาสามิติวนัง กุมพิโรราชาไคโกเวปุรสานิเวสนังพิโยนังสาสสหัสสังยะขานังปายุปาสติ กุมพิโรราชาไคโกโสภคสมิติวนังปุริมันจาติสังราชาทัตระโถปัสสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัจจิโสพุทธปิตัสสะภาโวอินมา นามหาพลาอิทิมันโตสุติมันโตวันมันโตสัจโนโมทมานะอภิกาโมภิกขุนาสามิติวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภานังกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัจจิโส พุทธปิตัสสะภาโวอินมานามหาพลาอิทิมันโตสุติมันโตวันมันโตสัจโนโมทมานะอภิกาโมภิกขุนังสามิติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัจจิโส พุทธปิตัสสะภาโวอินมานามหาพลาอิทิมันโตสุติมันโตวันมันโตสัจโนโมทมานะอภิกาโมภิกขุนังสามิติวนัง อุตตราจาทิสังราชาเกโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัจจิโส พุทธปิตัสสะภาโวอินมานามหาพลาอิทิมันโตสุติมันโตวันมันโตสัจจิโนโมทมานะอภิกามุง ภิกขุนางสามิติวนังปุริมาทิสังทัตระโถทักขิเนนาวิรุณโภโกปัจฉิเมนาวิรูปโข กุเวโรอุตตรทิสังจาตโรเตมหาราชาสมันจาจาตุโรทิสาทัทธารมานาอาทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมยาวิโนทัสสาอาคูวัญจานิกาสถามยากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโว จันทโนกามเสโตจากินุคันทุนิคันทุจาปนาโทโอปมัญโยจาเทวสูโตจามาตาริจิตเสโนจาคันทโพนาโรราชาชโนสาโพ อาคูปัญสชิโขเจวะเต็มพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยชาตราชาโนคันธภาสาราชุพี โมตมานาอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนังอัฏฐาโคนาภาษานาคาเวสาราสหตจักา กัมพลสาตระอาคูปายคาสายาติพิยามุนาทัตระสาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภคสมิติวนังเยนาคาราเสสาสารติ ทิพาทิสาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเดวนาปัจจปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามัง อาพยันตทานาคาราชาตมาสีสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหายิวาจาหิอุปาวะยันตานาคาสุปันนาสานามกังสุพุตังชิตาวชิราเถนะสาพุทังอสุราจิตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัจจิโนกาลกัญชามาอภิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติจุจิติจาปหารโทนมุจีสหาสตัญจาภริปุตานาสเพเวโรจรามากาสันนหิตวาภริงเสรังนหุปตามุปาคมุงสมายโยธานิพันธันเทภิกขุนางสามิติวนัง อาโปจาเทวาปัทวีจาเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมเตยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัจโนทเตเตชาตากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัจโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสามิติวนังเวทูจาเทวาสาลีจาอาสมาจาทเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมาคูปริกิตา สุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปริกิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาโสโวเสโตสโกปะคะปุรินทโตทเสเตชาตากายาสัพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัจโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสามิติวนังอาถาคูสาภูเทวาสารมกิสีขาริวะ อาริทากาจาโรชาจาอุมาปุพานินิพาจิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตาจาอเนชกาสุรยารุจราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเตเตชาตากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันวันโตสัจโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสามิติวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตจาตากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนาสามิติวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอตาตาคายะปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามาตาหารัคสามิสกาจายสัสสิโนทานยังอาคาปชุญโยโยทิสาภิวสติทัสเสเตชาทากายสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมตมานาอภิกาโมภิกขุนาสามิติวนัง เคมิยาตุสิตายามอากาศกาจายสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโจเทระมาจอาสวานิมานานาติโนอาคูอาถาคูปานิมิตาทัสเสเตชาทากายาสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตสัสสิโนโมตมานาอภิกาโมภิกขุนาสามิติวนัง สัพเพเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวนิโนนามันวะเยนะอาคัญยุ
<coughs>
อาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะ ปาวุธาจาติมัคคีรังโอคาตินะมนาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทวาชิตาติตัง สุภามาปรมาโตจาปุตาอิทิมโตสาสนังกุมาโรติโสจาโสภคัสสมิติงวนังสหัสสะพามโลกานังมหาพามาพิติตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสสาชลาโคปเจกวัสวัติโนเตชันสามาชโตอาคายโตปริวาริโต เตจาสเพพิกเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะคณสามันทิยัง เอถาคารถาภาทถาราเคนะพันธมตุโหสมันตาปริวาริถะโมโมมุนติตาโกตินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเพสยิปานินาตารมหาจัสรังกตมาระเพระวัง ยะถาพวุสโกเมโคธนายันโตสวิสุสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวสีสังคุโตสยวเสตัญจสพังอภิญญายาวาวะขิตวาราสกุมาตโตมาติสัทธาสาวเกสาสเนยเตเทมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะคะลุงสุตวาพุทธศาสาสรังวีตราเกหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยติจายสัจจิโนโม โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตานาตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทาภูตุงคังคาจัสสะพัมมาชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุตติอุตถีนาทีนาทีชัยชัยคะคนละตนละนิสัย นิไรสายเสนาเมรุราชโพนรชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเกนธนาคีปีศาจภูตากาลีชัยชัยทุนิมิตาโลกีชัยชัยสิงคีจุธาราณมุขชา ชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคคุลคันโทชัยชัยคัสคนอตุรงสุกราผู้ทรงเสียพยคาติปาชัยชัยวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตะเลสัทธาสุชายาชัยชัยธรณีสันตินสถาชัยชัยมังคลารัญญาภวเคชัยชัยวรุณยเขชัยชัยรักขเสสุราภุชาเตชา ชัยชัยพระเมนทคณาชัยชัยราชาธิราสาชัยชัยชัยปัทวิงสัพพัง ชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรโข ชัยชัยนาโควิรุณโกวิรูปโขจันนิมาลาวิ อินโทจเวนะเตโยจักเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจาปชุนโห กุมารโรทัทรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปาสอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจัสสังโฆจัตสาปโรจัชยกัง เอเตนะชยเตชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลาสัจจาปาปิปโตปาราชิโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาภมัคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลาสัจจาปาปิปโตปาราชิโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลาสัจจาปาปิปโตปาราชิโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลาสัจจาปาปิปโตปาราชิโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนาคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลาสัจจาปาปิมาโตปาราชิโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลาสัจจาปาปิปโตปาราชิโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมัคคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปาลาเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะทังสุหุทิตังสุขโนสุโมโตจาสุยิทังพัมมจาริสุ ปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกาตวานาลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐารธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทาสาสัพเพหิยติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาติคายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชีนสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตากาเลปวัสสตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุสัสสะปทากายาสุขังเจตสุขังอาหันตุยะถาระหังบทที่เจ็ดบทสวดธรรมานิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกาสามยังภควาสาวัตถิยวิหารติเชตาวเนอนาคมิติกาสาอาราเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุภควาเอตทโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาโท ทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยมตาสพเพสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเจเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวารติวิภัสสติอุตานีกโรติ สัพเพสังขารานิจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมานิยมตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสัมเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเจเสติเจเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวารติวิภัสสติอุตาริกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมาทิตตาธรรมานิยมตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสัมเมติอภิสัมพุจิตวา อภิสัมเมตวาอาจิกติเจเจติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมวจาภควะอาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทที่แปดบทสวดพระเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวะคะเมยนะปาติกังเขนะคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตาปหีนันตังอปาตัญจานาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามานุภเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเจวะกิจมาตาปังโคสัญญามรังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังหารันแต่นาไม่หายใจนามาจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวพระเทกระโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวและผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้าบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคระ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวสังมยามริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโน ขั้นปราศจากวิญญาณจุโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะปัตุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อานิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเจสังอุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มลิงสุจะมลิสาเล ที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตายตเทวหังมลิสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สี่บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิศาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขาตาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามาตินังสามิจันตุโว บทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทที่สิบสองปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนตุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานินะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตตาวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัพพะระภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปีจาอันทสัมภวาสังเสทสาตาตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสากโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอาถายะจาหิตายะจาอเมรคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมภาปุโนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกะเรเทโวปวัสสตุวุธิภาวายสัตตานังสมิทังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบสามเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจริทุกขาพยาปัตตาจริพยาโสกปัตตาจริโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามิหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตตันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิยตาโหตุคัสสตุเทวตาคตาบทที่สิบสี่สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ